ก็สายบุญนะเราเจอสายบุญนะ เราเจอสายบุญเหมือนกันนะมีสายบุญนะ แต่สายบุญก็จะมีหน่อยเดียวนะจะไม่ค่อยมีเยอะนะจะไม่มีเยอะนะครับ จะมีหนึ่งในร้อยนะถ้าสายบุญอย่างนี้ก็จะมีหนึ่งในร้อยคนนะ จะไม่มีทั่วไปนะ อันนี้บรรยากาศ ฉีดวัคซีนนะฉีดวัคซีนนะก็ประมาณอย่างนี้นะสายบุญจะมีน้อยนะจะมีหนึ่งในร้อยนะครับจะมีไม่เยอะนะครับ ป้าเขาทำอาหารเจแจกนะก็ประมาณนี้นะ สายบุญอย่างนี้จะเจอน้อยนะจะไม่มีทั่วไปนะผมต้องการ สำเร็จบุญกับเขาด้วยนะครับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะผมต้องการสำเร็จบุญกับป้าคนนี้ด้วยนะ ประมาณนี้นะฉีดวัคซีนนะวัดพระอาจารย์ปู่ผมนะวัดพระอาจารย์ปู่ผมนะวันนี้ต้องการมาสำเร็จบุญกับพระอาจารย์ปู่ผมด้วยนะ ก็ต้องรอนะพระอาจารย์ปู่มีกิจนิมนต์นะไปที่อื่นนะ ก็ไม่คุยอะไรมากนะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะ ให้ร่ำให้รวยด้วยให้ร่ำให้รวยด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินะ เราจะไม่คุยเยอะนะครับ แนวทาง แนวทางหวยนะจะลงวันที่ วันที่สามสิบนะก็ดูบรรยากาศรอบๆวัดนะจะลงวันที่สามสิบนะวันสุดท้ายนะก็อดทนรอนะแนวทางหวยจะลงวันที่สามสิบนะครับต้องอดทนนะก็อยากผมด้วยนะเพราะว่าท่านอายุเยอะแล้วนะก็ประมาณนี้นะ สายบุญอย่างนี้จะมีน้อยนะจะมีหนึ่งในร้อยคนนะจะไม่มีนะจะไม่มีทั่วไปนะผมต้องการสำเร็จบุญกับป้าคนนี้ยายคนนี้ด้วยนะ บรรยากาศโอเคนะครับก็ร่มรื่นดีนะครับอันนี้วัดพระอาจารย์ปู่ผมนะก็บูรณะพระวิหารนะค่าเวลาไปนะระหว่างที่รอนะไม่ใช่พระวิหารนะธาตุเจดีย์นะเจดีย์นะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศนี้ผมต้องการสำเร็จบุญให้มันเป็นด้วยปัจจัยเงินผมนะให้เต็มที่นะบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะสวยมากเลยนะ ก็คนเรานะอยากได้บุญให้สร้างเองนะ อยากได้บาปก็ให้ทำเองนะมีนรกมีสวรรค์นะไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกก็ไม่มีศาสนานะให้ใช้ปัญญาคิดให้ถูกจุดนะก็ประมาณนี้นะ เราต้องการสำเร็จบุญนะขออนุญาตถ่ายประมาณอนุญาตนะถ้าใครชอบแนวทางหวยหรือยังไงก็ จะลงให้วันที่สามสิบนะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง